ท่านประโยคคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศสาสนิกชชนทั้งหลายวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิด้ว,วจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการเจริญอนาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่อยากเมื่อผ่านอุปจาระสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานนี้แบ่งออกเป็นสีอย่างคืออารมณ์ปฐมฌานปฐมฌานนี้มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่รมนึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออก วิจารณ์ณก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าจะพูดกันทึ้งในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมกูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือเส้นดื สำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนเหนือสันดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมพี่ปากอย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำไมาให้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริจรญพระกรรมฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุขก็ได้แก่ความสุขเยี่ยวจึินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไ,ไม่ได้ไม่มีความเอิบอิ่มใจมากเอกคาตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขนาดนั้นจิตจะจับจเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่นอันนี้เป็นการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาเพื่อการของปฐมฌานมีองค์หแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌาน จิตเจีจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสุขสดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนจ่มใสแต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเออะวายของขี้เมาที่เล่าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอรมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌานเน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับโฟฝึกที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเขาออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะโงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แล้วมีอาการเคริ่มลืมตัวเหมือนหลับสค่ครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการวิวคลายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายเพื่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่องเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพือารมณ์หยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบหยาบแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตรัดจากฌานม่จึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยาฌาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดมีตกวิจาร์ณสิ้นได้เหลือปีติสุขเอกคตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความเนิ่งสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตง่ายงนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเรานึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าฌานที่สองเมื่อกณาจิตเข้าถึงฌานที้สองคำภาวนาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเอิบอิ่มมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดและสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลงมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนหนอนี่เราลืมไปซะแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนานเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่อาการของความเผลอแป่อาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอ,อาการของชานดีสามนั้นมีองสองคือเหลือต่สุขกับเอกเขาตาตัดปีติหายไปอาการของชานทีสองนี่ที่เราจะสังเกตได้ง่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าชานที่สองถ้าทางร่างกายจะเสั่งเกตว่ามีอาการคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงตึงแม้อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก หอได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม้วเสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโปรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นเรี่มีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นจยากัดเสียงจะมาจากทานไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานสีน่นี่มีองค์สองคือมีเอกเข้าตากับองเบกขา,ขาเอกเข้าตาหมายความว่าทรงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุมเบยขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมานี้เพื่อประสงค์าาทายทนหลายทราบว่าอากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นสคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนอพอใจแค่นั้นบ่าวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เลวกว่าบ่าวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ขอสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีาการดิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้หรือวันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปนสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดีนั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตเป็นด้านอนาปานุสติก็ตามกรมาฐานก่ออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็ช่าง ยังเรตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ชานนั้นเราต้องการทรงชานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่มถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลที่สุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขนาดนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจารสมาธิเราก็พอใจจิตจบกเลยทานชา้นใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทําจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกขารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมแล้โเบขาคือจิตจะทรงชานสีชานสีได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันทั้งหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิยานที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานกน็ดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินมบาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมหายใจเข้าออกพยายามทังจะึกลมหายใจเข้าใจออกไวเสมอ แต่ว่าท่านงานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้ยาเลยแล้วก็ใจจับไว้เฉพาะเวลาที่เราดายามือเราถือจอบจอบตอาฟันดินนี่เราถากยากจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะต่อตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้งตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดทังด้านวิปาาัสนาญาณก็อย่าพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเราใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อยแลนว่ยกำลังร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาติกาบาสกุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนๆๆเถ้าก็เหนื่อยจัด พอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องเข้าเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมันจะทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการระงับความเหนือ่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือกณิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปในะความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่โมนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจาก่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้นไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจาย้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็อยถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาัการอยู่ในถ้ำผมทํามาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบโควนใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขยา่าไม้มันก็มีอาการทรงตัวปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ําไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขยา่าถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวางในอาการอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนหนีผมเคยทำแบบนี้นะเคยทำแบบนี้บางทีผมทำงานเหนื่อยๆนีไม่ด,มดีกำลังเหนื่อยหอบแฮกๆนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกที่ต้องฝึกแบบนี้เวลาทำงานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่จะนั่งทำแบบนั้นระวังนะย้ายใ,ใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุป,ปกิเลส มันจะมีการโอ้การโอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ได้รับนั่งเฉยๆส,บ,สบายสบายถ้ายว่าอย่างไงก็ช่างก็เดี๋ยวหนึ่งเราก็รุกไปทำงานของเราใหม่ในประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี้อย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเอะอะวุ่ยวายเราย่องเข้าไปกใกล้ถ้ามันไม่มีที่ลับเราก็เข้าไปกใกล้ทำตามองเมือดูอะไรักก็ช่าง าจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สดูที่ว่ามันํำคาญในเสียงไหมถ้าทำอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทำเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขาลำคาญเปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กำหนดอนณาปานุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนถ้าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสีเท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นพะเด็กก็เอะอวยไวยไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิ้ยเ,เสียงแผ่นเสียงแบบไคลานต่อมาแผ่นเสียงเดียวสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กกีโพพวกหนึ่งเล่นมันก็เทิ้งกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สุดเสียงนั้นดันบรลังแว่วน้อยลงมาทีท,ท,ทีจนกระทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยที่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงแต่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถ่าเราพอใจมันใดก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการที่การฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครก็ทำได้ไมาตั้งแต่กเกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน จยศต่นพระอาหารหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาหารหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยในทีน่สุด่านก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐา,านดีไมด่ดีเดี๋ยววั่นเผลอเอาอะไรมาพูดปี่งเขามันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจจารมณ์คำว่าอนิจจาารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระง,งับตัวกำลังของสมาธิคิดว่าใคระว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาดา่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงแล้วก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดดา่านี่ไม่เห็นจะมีกาการน่าเรื่มเรื่ตรงไหนดา่าทรงเดชโดยไรเหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอย่ากโกรธจงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะและต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาสมัยถ้าพบอารมณ์ที่ทาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว จดัดดาก็ช่างจวาก็ช่างนินท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ถือว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งผนิพันธ์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักหัดฟูจิตนะับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภและะ้วะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่มีอารมณ์หนักเมื่ออารมณ์จิตเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที้นได้ลาบเสการะจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขณะที่มีบุคคลเขายั่วให้กโกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี่สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมาไล่มันก็โผล่มาได้งานเราเมื่อนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชั้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชั้นใดชั้นหนึ่งจึงกระทั่งมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอาหารหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กําลังฝึกผมคิดว่าเอะนี่เราเป็นพระอาหารหันต์สียแล้วลุ่เนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ได้ว,ว่าทำมาทำไปอารมณ์นานๆเข้ากำลังใจตกลงไอ้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนนหนอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กำลังชาโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นชาโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ใช่เราก็สามารถจะห้ำหันให้มันให้พินาศได้โดวยไม่า,า้องค่อปัสนายาน อาวันดาท่านหลายมองดูเวลาเห็นว่าหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติประเดเพียงเท่านี้